เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายครับ <laughs> ฮ่าฮ่า วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Samkok Reborn 3D นะครับ แล้วก็วันนี้ฮะ เราจะมาเข้าสู่วิชา Samkok Reborn 3D 101 <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้นะฮะ เราจะมาเขาเรียกว่าบอกเงื่อนไขนะครับ และการใช้ทรัพยากรต่างๆ ในการอัพตัวแดงเป็นตัวทอง ทั้งเกรด15 และเกรด16 เลยนะครับ ก็จะบอกกันทั้งหมดเลยนะ ตั้งแต่เขาเรียกว่าขั้น 1 ยันขั้นสุดท้ายเลยนะครับ ก็ทั้งเกรด15และเกรด16 เลยนะ เดี๋ยวไปรอดูกันนะครับ วันนี้จะเขาเรียกว่าอะไรนะ จิ๊กโฉไม่ใช่จิ๊กโฉนั่นมันซีอิ๊วหรือซอสวะชิฟูเนอะชิฟูเรียวจะบอกเองนะแบบว่าอาจารย์บอกว่าประมาณนี้อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะฮะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ทีหนึ่งนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวนี้ชิฟูเรียวจะมาบอกให้นะฮะ จะเรียกชิฟูเรียวแล้วมึงเรียกจิ๊กโฉทีแล้วโอเคปะ ก็ เขาเรียกว่า เนื่องจากมันมีเขาเรียกว่าเทศกาลอัพตัวทองมาสักพักนึงแล้วเนาะนะฮะ ก็แล้วก็พี่เนี่ยทำไถ่ทองไปแล้ว แต่ว่าเป็นเกรด16นะ พี่ก็เลยว่าเดี๋ยวจะเอาข้อมูลมาแชร์นะครับ ก็เนื่องจากในกิลด์เราเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าโน้ตต่างๆ ที่ไม่ว่าจะเป็น คุณวีหรือเทียนเฉิงเนี่ยทำไว้ให้นะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวหยิบของคุณวีมาแชร์ให้ดูนะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลจากคุณวีมากๆเลยนะฮะเป็นผู้รวบรวมให้นะครับสำหรับการอัพตัวแดงเป็นตัวทองนะ โอเคครับ มาเดี๋ยวเราจะเขาเรียกว่า มาดูตัวอย่างจากเขาเรียกว่าแผนภาพแล้วกันนี่เป็นไง โอ้โห ดูแบบโคตรหลักการวันนี้ จัดไปฮะ ก็เขาเรียกว่าเดี๋ยวให้ดูนิดนึง พื้นหลังเนี่ยของตัวแดงเวลาอัพแล้วมันจะเป็นพื้นหลังสีทองแบบนี้เนาะนะฮะอ่ะ จำไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปดูเรียกแผนภาพกันไปกันเลย เริ่มต้นที่เกรด15นะครับ เกรด15เนี่ยจะเห็นไหมครับว่า จะใช้เขาเรียกว่าขั้นแรกคือ ใช้ดาว6ดาวนะครับ จะอัพได้4ขั้นนะครับเป็นตัวแดง6ดาวนะอัพได้4ขั้น ขั้นแรกเนี่ยจะใช้เขาเรียกว่า ลูกแก้ววิญญาณเกรด15 1ลูกนะครับ แล้วก็เศษอัพทอง20ชิ้นนะครับ ขั้นที่2เหมือนกันนะใช้เท่ากันนะครับ โอเค ส่วนขั้นที่3และขั้นที่4เนี่ยจะใช้ขั้นละ เขาเรียกว่า ลูกแก้ววิญญาณเกรด15ขั้นละ2ลูกนะครับ แล้วก็เศษอัพทองขั้นละ110นะครับ สำหรับขั้นที่3ขั้นที่4นะ ต่อไปนะครับเป็นขั้นที่5และขั้นที่6นะครับ จะใช้ลูกแก้ววิญญาณเกรด15ขั้นละ3ลูกนะครับ และใช้เศษอัพทองขั้นละ165ชิ้นนะครับ ลูกมันอาจจะเล็กไปนิดนึงนะ พอดีพี่ทำกะระยะมาเขาเรียกว่าพอให้เห็นดูสวยงาม <laughs> สวยงามเกินไปโอเค ต่อไปนะครับ เป็นขั้นที่ 7 และขั้นที่ 8 นะฮะ จะใช้ลูกแก้ววิญญาณเกรด15 นะครับ ขั้นละ 4 ลูกนะครับ และใช้เศษอัพทองขั้นละ 230 ชิ้นนะครับ นะฮะ ขั้นที่ 7 และขั้นที่ 8 นะ ส่วนขั้นที่ 9 นะครับ ขอเป็นขั้นที่ 9 ก่อนนะ ขั้นที่ 9 เนี่ย ก็เขาเรียกว่า จะใช้ลูกแก้ววิญญาณเกรด15 5 ลูก และเศษอัพทอง 280 ชิ้นนะครับ แต่ให้สังเกตดีๆนะครับว่าตั้งแต่ขั้นที่ 5 ยันขั้นที่ 9 เนี่ย จะใช้ตัวแดงเป็น 7 ดาวแล้วนะครับ นะครับ ถ้าเราดูย้อนหลังกลับไปเนี่ยคือตัวแดง 6 ดาวจะอัพได้ 4 ขั้นนะครับ ตัวแดง 7 ดาวจะอัพได้ 5 ขั้น รวมกันเป็น 9 เนอะ และขั้นสุดท้ายที่เป็นขั้นที่ 10 เนี่ยจะใช้ตัวแดงในระดับ 8 ดาวนะครับ ขั้นที่ 10 เนี่ยก็ยังจะใช้ลูกแก้วเขาเรียกว่าลูกแก้ววิญญาณเกรด15 นะครับ 5 ลูก แล้วก็เศษอัพทองเนี่ย 280 ชิ้นเช่นเดียวกันนะครับ โอเค หลังจากอัพตัวแดงเขาเรียกว่ากดแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวไปดูนะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ เดี๋ยวภาพลงก่อน สมมติว่าเราอัพเป็นอ้วนเสี้ยวตามภาพแล้วกัน อัพทองจะอยู่ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ เวลาเราระเบิดจุดตรงเนี้ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เวลาเราเปิดใช้เรากดตรงนี้นะ เวลาเราอัพอะไรต่างๆนะครับมันจะกดตรงนี้นะครับ ไม่ใช่แบบไปกดตรงปุ่มอะไรตรงนี้นะ กดตรงนี้นะครับ เวลาอัพ พอมาระเบิดครบ 10 จุดแล้วเนี่ยครับ จากเกรด15 นะ ตรงนี้นะครับ มันจะเพิ่มมา 2 เกรดทันทีนะครับ เกรด15 จะเขาเรียกว่ากลายมาเป็นเกรด17 แล้วขอบข้างหลังจะเป็นสีทองแบบพี่ไทยนะฮะ นะครับ แล้ว status กับ skill ก็จะเขาเรียกว่า จะอัพตามนะ ก็จะมีเขาเรียกว่าเนี่ยพวก status พวก skill อะไรพวกนี้ก็จะมีแบบว่าอัพตามมาด้วยนะครับ แล้วแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะ โอเคครับสำหรับเขาเรียกว่าเกรด15 ผ่านไปนะ ต่อไปเป็นเกรด16 กันนะครับ เกรด16 เดี๋ยวขอจิ้มที่ พี่โตแล้วกัน ไปกันเลยครับ โอเคครับสำหรับการอัพตัวแดงเป็นตัวทองสำหรับตัวเกรด16 นะครับ จะมีเงื่อนไขตามนี้นะ ตัวแดง 6 ดาวจะอัพได้4ขั้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยจะเปลี่ยนเขาเรียกว่าใช้ลูกแก้ววิญญาณเป็นเกรด16 แล้วนะ ขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 เนี่ย จะใช้ อย่างละ 1 ลูกนะครับ แล้วก็เศษอัพทองเนี่ยก็จะใช้อย่างละ 20 ชิ้นนะครับ โอเค ส่วนขั้นที่ 3 ขั้นที่ 4 เนี่ยจะใช้ลูกแก้ววิญญาณเกรด16 ขั้นละ 2 ลูกนะครับ แล้วก็ เศษอัพทองนะครับ ตรงนี้จะกระโดดมาเลยนะ จะเป็นขั้นละ 130 ชิ้นนะครับเกรด16 มันจะดูเยอะนิดนึงนะครับ โอเค พอมาขั้นที่ 5 แล้วเนี่ย เราจะเริ่มใช้เขาเรียกเป็นตัวแดงที่จะต้องเป็น 7 ดาวแล้วนะครับ ในกรณีนี้จะอัพไป 5 ขั้นอย่างที่บอกเนาะ ขั้นที่ 5 และขั้นที่ 6 เนี่ย จะใช้ลูกแก้ววิญญาณเกรด16 ขั้นละ 3 ลูกนะครับ แล้วก็ ใช้เศษอัพทองขั้นละ 200 ชิ้นนะครับนะฮะ แล้วก็ ขั้นที่ 7 กับขั้นที่ 8 เนี่ย จะใช้ลูกแก้ววิญญาณเกรด16 ขั้นละ 4 ลูกนะครับ แล้วก็เศษอัพทอง ขั้นละ 210 ชิ้นนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกันเนอะพี่ขอเลยพูดรวมแบบนี้นะครับ โอเค ต่อไปเป็นขั้นที่ 9 นะครับ ขั้นที่ 9 เนี่ยจะใช้ลูกแก้ววิญญาณเกรด16 5 ลูกแล้วนะครับ แต่ว่าเศษอัพทองเนี่ยจะใช้เยอะหน่อย จะมาเป็น 330 ชิ้นแล้วนะครับ ขั้นสุดท้ายเหมือนกันครับ ขั้นที่ 10 นะฮะ ก็จะใช้ ตัวแดง 8 ดาวนะครับ แล้วก็ใช้ลูกแก้ววิญญาณเกรด16 5 ลูกนะครับ แล้วก็เศษอัพทอง 330 ชิ้นเช่นเดียวกันนะครับ โอเค หลังจากเราเขาเรียกว่ากดอัพแล้วปุ๊บ ตัวแดงเกรด16 จะกลายเป็นเกรด18 ทันทีครับ ในกรณีนี้เนี่ยดูพี่ไทยเป็นตัวอย่างได้นะครับ อ่ะ โอเค สังเกตไหมครับว่าตรงเกรดของพี่ไทยจะเป็น 18 แล้วนะ นะครับ แล้วก็ฉากหลังเนี่ยจะเป็นสีทองเหมือนกันอย่างที่บอกนะครับ โอเค ก็เนื่องจากในกรณีเป็นแบบเอาพี่ไทยเขาเรียกว่าไงเดียรูปเป็นหัวโตแหละ แต่ตัวที่อัพเป็นพี่ไทยนะ <laughs> เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ยังจะอัพดาวได้เรื่อยๆอยู่นะครับ จนถึง 12 ดาวตามหลักมันนะครับ ตอนณ patch ตอนนี้นะ ก็จะอัพปลดไปเรื่อยๆได้เหมือนเดิม ส่วนพอเป็นตัวทองแล้วเนี่ย เราจะสามารถทะลวงมันได้อีกนะครับ เช่นเดียวกับตัวทองแท้นะ นะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่าการปลดทะลวงเพื่อให้แบบได้ status ของตัวเองและของทีมด้วยนะครับ เงื่อนไขก็จะใช้เป็นมุกเทพแล้วก็เศษอัพทอง เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวพี่ค่อยมาบอกทีหลังอีกทีเนาะนะครับ ก็ง่ายๆเนาะน่าจะประมาณนี้ครับที่เข้าใจกัน แล้วก็เดี๋ยวพี่จะรวบยอดให้นะ ระหว่างเขาเรียกว่าการใช้ทรัพยากร ในการอัพ ตัวทองเกรด15นะครับ เอ้ยไม่ใช่อัพตัวแดงเกรด15ไปเป็นตัวทองที่เกรด17นะครับ โอเค มันจะใช้ทั้งหมดรวมเลยนะครับ วิญญาณ เขาเรียกว่าลูกแก้ววิญญาณเกรด15เนี่ยใช้ทั้งหมดนะครับ30 เม็ดนะครับ แล้วก็ใช้เศษอัพทองทั้งหมด 1,610 ชิ้นนะครับ สำหรับเกรด15ที่จะอัพตัวแดงเป็นตัวทองนะ โอเค ต่อไปนะครับ จะเป็นในกรณีที่เขาเรียกว่าเกรด16แล้วนะ เกรด16เนี่ย จะใช้ทรัพยากรทั้งหมดนะครับก็จะมี ลูกแก้ววิญญาณเกรด16เนี่ยทั้งหมด30 เม็ดเช่นกันนะครับแต่ว่าเศษอัพทองเนี่ยจะใช้เยอะขึ้นมาหน่อยนั่นก็คือ 1,780 ชิ้นนั่นเองนะครับ ก็เขาเรียกว่าจะใช้เหลื่อมๆกันอยู่ประมาณแบบน่าจะไม่เกิน200ชิ้นราวๆนี้นะฮะ ตีถั่วๆแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ เวลาเราจะเลือกอัพก็เลือกตัวที่คิดว่าเราได้ใช้เป็นประจำแล้วกันนะครับ อย่างพี่ไทยเนี่ยที่พี่เลือกอัพเขาเพราะว่าเนื่องจากตัวเรียกว่าแผ่นแรกๆกันเนอะแผ่นแรกๆแผ่นแรกๆพี่ใช้เขา1-1ด้วยเนอะนะครับแล้วก็ใช้เขาตะลุยด่านใช้เขาอะไร ก็เลยอัพเขาเป็นตัวหลักนะครับ ก็ณ patch ปัจจุบันเนี่ยก็เนื่องจากเขาเรียกตัวมันมีตัวทองตัวทองเข้ามาเยอะแล้วเราก็ไม่ได้เอาเขาลง1-1แล้วแต่ว่าเราก็ยังใช้เขาในการตะลุยด่านแล้วก็ลงหออะไรต่างๆนะครับซึ่งเขาค่อนข้างจะเขาเรียกว่าทำ damage เดี่ยว ในเป็นตัวเปิดเกมได้ดีนะครับแล้วก็ damage หมู่ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ พอมา combo กับโจจูเนี่ยซึ่งเป็นทีมที่พี่คิดว่ามันเข้ากันมากสำหรับ ID พี่นะที่พี่เล่นอยู่ตอนนี้เพราะฉะนั้นแล้วพี่ก็เลยเขาเรียกว่าอัพพี่ไทยเป็นตัว damage หลักประมาณนี้ครับส่วนเกณฑ์ในการอัพตัวแดงเป็นตัวทองของแต่ละคนแนะนำว่าดูว่า ตัวเขาเรียกว่าทีมตัวเองขาดตัวอะไรแล้วกันนะครับแล้วก็ skill ของตัวทองเนี่ย เหมาะไหมนะครับว่าตัวเองที่จะอัพมาแล้วมันคุ้มหรือเปล่านะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอาวุธประจำตัวแล้วกันนะครับ มี support พอไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองเลือกดูนะเพราะว่าตอนนี้พี่ก็อัพได้แค่ตัวเดียวเหมือนกันนะครับเพราะว่าทรัพยากรอื่นๆเนี่ยมันก็ต้องเอาไปลงกับพวกแบบตัวทองแท้เหมือนกันนะในกรณีแบบเศษอัพทองนะครับ ประมาณนี้สำหรับเกณฑ์ในการอัพตัวนะแล้วก็ส่วนของต่างๆที่จะมาใช้อัพเดี๋ยวจะบอกกันคร่าวๆนะครับมันหาจากไหนได้บ้างนะ โอเคอย่างแรกเลยนะครับเศษอัพทองเนี่ย พอเราปลดเขาเรียกว่าหอศึกมารเลือดแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเงื่อนไขปลดอันนี้จะเป็น75นะถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับ มันก็จะเขาเรียกว่าเล่นปลดหอไปได้ยิ่งลึกก็จะยิ่งเขาเรียกว่า ได้ของที่แบบว่า AI มันจะคำนวณของให้เราเยอะขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเศษอัพทองก็ได้นะครับแล้วก็พวกแบบว่า หินตรงเนี้ยที่จะเอาไว้เขาเรียกว่าย่อยเพื่อที่จะไว้ได้ลูกแก้วม่วงๆเนี่ย เอาไว้ ซื้อของในร้านค้าใหม่อีกทีนึงซึ่งจะเอาไปซื้อพวกแบบลูกแก้ววิญญาณกับเศษอัพทองได้เหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่พาไปดูนะตรงนี้ที่นึงแล้วนะเดี๋ยวเราไปก่อน ร้านค้าอันใหม่ที่อัพมาจะเป็นอันนี้นะครับซึ่งอัพมาประมาณน่าจะ patch หนึ่งแล้วแหละนะครับสำหรับคนที่แบบเปิดแล้วนะฟังก์ชันนี้เปิดแล้วนะครับ โอเคเห็นไหมครับว่าอย่างแรกเลยเนี่ยลูกแก้วม่วงจะสามารถใช้ซื้อตรงนี้ได้เนอะนะครับ เนี่ยก็จะใช้ซื้อได้นะครับ แล้วก็ ลูกแก้ววิญญาณเกรด15และเกรด16ก็ซื้อได้เหมือนกันนะครับ แต่จริงๆแล้วคือถ้าใครมีแต้มพวกนี้มันจะแบบมันจะซื้อได้จำกัดแหละแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ค่อย เอาลูกแก้วม่วงมาซื้อตรงนี้นะครับเขาจะใช้ทองซื้อกันเพราะลูกแก้วม่วงใช้ซื้อเศษอัพทองคุ้มกว่านะครับเพราะราคาค่อนข้างถูกนะฮะ นะครับแล้วก็ในกรณีเศษอัพทองไม่ใช่อ้อเศษอัพทองเนี่ยตรงนี้สามารถรู้สึกว่าซื้อได้ limit อ่ะ60ชิ้นนะถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับเพราะว่า พี่ซื้อสูงสุดมันประมาณ 3,000 ทองมั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะมันจะตก60ชิ้นนะครับเพราะชิ้นละ50ทอง ก็จะ reset ร้านค้าเนี้ยจะ reset ทุกๆวันจันทร์นะครับ นะวันจันทร์ประมาณ 6 โมงเช้าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถใช้ทองซื้อได้ด้วยนะแล้วแต่เรานะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากซื้อนะครับก็ สำหรับลูกแก้ว2อันเนี้ยมันสามารถเขาเรียกว่าถึงเวลาเราเปิดตัวทองอ่ะ มันจะมีโอกาสออกในการเปิดตัวทองได้ด้วยนะครับจะ drop จากในนั้นนะครับมุกเทพก็เหมือนกันนะที่เอาไปอัพตัวทองแท้ก็ drop จากในนั้นนะครับ โอเค แล้วก็เวลาเราย่อยจำแนกหินวิญญาณตรงนี้ครับ มันจะมีโอกาสเขาเรียกว่าได้พวกเศษอัพทอง รู้สึกว่าลูกแก้ววิญญาณก็ drop นี้ด้วยนะแต่มันออกยากนะฮะ เนี่ยเศษมุกเทพก็ออกนะครับ นะก็จะมาจากในนี้ด้วยนะ รู้สึกว่าถ้าพี่ จำได้ครบๆน่าจะมีประมาณนี้นะประมาณ4ที่นะฮะ1ก็คือหอเนาะ2ร้านค้านะครับ3ก็คือย่อยเนาะ4คือได้จากการเปิดคือเรียกเปิดตัวทองนะ ประมาณนี้นะครับก็ทรัพยากรที่จะใช้นะ ยังไงก็ บริหารให้ดีๆแล้วกันนะครับสำหรับการที่จะ อัพตัวแดงเป็นตัวทองนะครับหรือว่าจะเก็บทรัพยากรไปอัพตัวทองก็แล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่ทีมนะก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าความรู้สามก๊ก Reborn 3D 101 ไปก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวมี102ให้ <laughs> ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับตั้งใจทำให้มากๆเลยนะฮะคืออัดคลิปเนี่ยต้องบอกวันนี้เวรกรรมเข้าเกมยากมากไม่รู้เป็นอะไรนะฮะไม่รู้เป็นคือเป็นที่เน็ตด้วยแหละแล้วอาจจะเป็นที่แบบว่าพี่มึนๆแบบไม่รู้ไปล็อกเกมแบบ login เกมอะไรของพี่ไม่รู้กว่าจะเข้าได้ <laughs> อัดคลิปแบบโอ้โหเวรกรรมนึกว่าจะไม่ได้อัดซะแล้วอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ นั่งทำรูปอยู่นานมากนะฮะ คือตั้งใจมากๆเลยคือต้องบอกว่ารูปเอาไปใช้ได้นะแต่รบกวนขอเครดิตนะฮะบอกเลยว่าเอามาจากช่องพี่เรียวซิเฟอร์นะครับพี่เรียวก็ได้นะฮะ ช่อง caster สายกระสอบทรายอะไรว่าไปนะครับเอาไปใช้ได้นะแต่ขอเครดิตด้วยนะอย่าเอาไปดุ้นๆแล้วไม่ให้เครดิตนะครับตีตายนะฮะ นะประมาณนี้นะครับก็สามารถไปแชร์ลงกลุ่มได้แต่ขอเครดิตด้วยแล้วกันนะครับหรือไม่ก็ถ้าเป็นอานิสงส์จริงๆก็แปะคลิปไปเลยฮะบอกว่าไปดูช่องพี่คนนี้เลยนะครับเขาทำไว้ดีมากอะไรประมาณนี้ไม่ <laughs> ต้องชมก็ได้แต่แบบไปแปะคลิปให้เขาดูอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนี้กันไปนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะตั้งใจทำมากๆเลยนะครับส่วนคลิปกาชาหรือว่าดันลับต่างๆพี่ไม่ลืมนะเดี๋ยวทยอยทยอยลงให้นะครับ พอดีช่วงนี้ใช้เสียงเยอะคอแตกหน่อยนะฮะอาจจะต้องแบบค่อยๆทยอยทยอยทำให้ทีละอย่างนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงสัญญาอะไรไว้ไม่เคยลืมนะครับนะฮะ เราไม่ทำตามสัญญาแต่เราจะใช้เวลาไม่นานนะฮะ <laughs> แค่ เริ่มเดี๋ยวมีรถเขียวๆมาหน้าบ้านอีกแล้วไม่เอาไม่เอาไปก่อนดีกว่านะครับ โอเคครับยังไงก็เขาเรียกว่าอย่าเพิ่ง bye bye ก่อนอื่นนะฮะอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่นะแล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ทีหนึ่งนะฮะ เอาละครับวันนี้ก็ผม RyozIfeR caster สายกระสอบทรายต้องลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่สำหรับคลิปข้างหน้าและครั้งต่อไปฮะวันนี้ไปก่อนจริงๆแล้วครับไปก่อนแล้วนะ <laughs> บ๊ายบายครับบ๊ายบายนะ